เตรียมจากคู่หูคู่หูแทงเกอร์ปะ
จริงเลยเราเป็นคนอะไร
ตัว รถถัง
คน ระยำ วะ
อุ้ยเชี่ยมาแข่งกันเลยวะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย commander บอกเลยถ้าทำไงต่อ
เอ้ย move move forward forward
ถ้ามันนั้นหน้าในแผนที่มันบอกว่าเป็นระเบิดด้านหน้ามันมีป้ายเตือนว่ามีกับระเบิดเราไม่กลัวระเบิดอยู่แล้ว
ลอง
เอ๊ะนี่มีกับระเบิดเลยด้วยว่ะ
อ่ะ เออว่ะเขียนแล้วเว้ยเราไปกลางนี่ว่ะ
พอพอไม่เอาปุ๊ก
<laughs>
อีกร้อยเมตร
จะบอกโผล่หัวมาได้ไหม
ผมโผล่ได้อยู่ เต็มยิงเต็มยิง
เฮ้ย
ยิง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 
ไอ้อันมันมันถึงเอาไปจีถอยได้ได้
เอาเลยเอาเลยจัดการเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
ขวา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 
ไม่เห็นไม่เห็นยี่ไป ปืนมันเงงปืนมันเงง
กูบอกคือยิง ยิง
ปืน
ยิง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 
ปืนมันเงง
เอวจับจับ
ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ย
รถถังมา
อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นไม่เห็น
ลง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 รถถังมาแจม
อยู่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 
ทำสักอย่างดิ
เออวะอุ้ย หมาตัว เออเจ็บเจ็บ
มันจะปล่อยอะไรดิ
นั่นทางนั้นเห็นไหม มองไกลๆเลยเออเออ เออ
ไม่เจม เจม
เขาแค่ทำวงหล่อๆว่า
ไม่น่าใช่นะ
มันไม่มีอะไรเลย
เอาเอาอะไรมา
มันมีจริงอ่ะมันมีจริง
ไม่ได้แต่
รถเหรอ
เอาเด้อเอาเป็นแมนเด้อ
อุ้ย
ไหลไหลไหล พังปักตะขาบพังเจมเจมยิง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 ไปไป
มั่วสัตว์ ลงซ่อมไม่ได้วะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเนี่ย
ซ่อมไม่ได้มันต้องลงไปซ่อมแต่เขาไม่มีอุปกรณ์ซ่อมเดี๋ยวเรามีรถแบบมีอะไรซ่อมหรอวะ
ลงลงดิ
เฮ้ยเองลงไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาซ่อมรถก่อนแต่ตอนนั้นตอนนั้นเฮ้ย
ข้างหลัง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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจุกกระเบียดมินจุกกระเบียดมิน
เจมเจม
จุกกระเบียดมิน
ตายเลย
ข้างหลังเลยบอกข้างหลังเข้าตรงบ้านเรา
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกูซ่อมก่อนเดี๋ยวกูซ่อมรถก่อน
โอ้ยเอามาแล้ววะ
ทำลายหลักฐานทำลายหลักฐาน
อะไรถึงเวลาละถ่ายไว้ใกล้ก่อน
มันอยู่กันนะ
อยู่แล้วพังแล้วพังแล้วพังแล้ว
ไปไปเดี๋ยวมันเอาตัวไปใช้ รถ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 เจอรถเจอรถ
เอ๊ะ <laughs> ได้ไหม
โอ้ไม่ได้
ป๊อปอ่ะโอ้ยยุ่ย
เต็มไปตรงนั้นน่ะ จริงจะกลัวดิ มันไม่ตุ้มมาหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
โอ้โห เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวจะมีสระเบิดปะ
ฮะ
สระเบิดสระเบิด
ไม่มีอ่ะวางมาเฮ้ยอะไรบอกบอกดิมันจะยิง
ครับ เอ้า
ที่ไหนอะ ก่อนไม่มีที่กันบ้าง
เจม ยิงมันยิงมัน โอ้โหไปโคตรไกล
โอ้โหไม่ว่ายิงเป็นเลย เออ
จะยิงไม่ตายยิงไม่ตาย
โอ้ไม่โดนทั้งนั้นเลยใช่ไหม เออเออเออด้วย
ขั้นนี้ขั้นนี้เอาละ
เออ
ไป
ตื่นทันที อยู่ตรงไหนอ๋อโอเคตาย หมดแล้วมั้ง นั่นแหละ
หมดแล้วอะไรมันยังเหลือเยอะอยู่โฟโต้โฟโต้เก็บไว้ก่อน มิลิเตอรี่แทคติคอลประมาณนั้น
เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรโฟโต้โฟโต้
โฟโต้
ไม่ อะไร
เด็ดตะก้อย
เด็ดตะโก้ย
เมื่อกี้มันยิงกันจากไหนวะ เปิดกาวดิ
พี่อะ
เฮ้ยมีคนโมต้าตรงนี้เจม
ไหนตรงไหน
ซ้าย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 
<laughs> ไอ้หมอไม่ไม่ให้เกียรติอะไร อะไรอยู่ โอ้โหไม่อยู่ใกล้
เอ้ยมันยิงไม่ลง
โอ้โหผมจะแขวนม้าอะไรวะเนี่ย ยังปลูกเกมแน่นอน โอ้โห
ยิงไม่ได้แล้ว
เออได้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 
เอาให้มันกลัวทำลายความใจมัน
มันอาจจะมี anti-tank ต่างเป็นหลายกระบอกก็ได้จะไม่รู้
ไปกลัวดิ เฮ้ยรถรถรถทางซ้าย ยิงยิงรถทางซ้าย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว ใครยิงวะ
ไม่มีไม่มี
ข้างหน้าวะ
ยิงยิงยิงไปยิงไปเนี่ยตรงนี้
เฮ้ยเสียงรถ
โอ้โอ้โอ้